ไม่กล้าเอาไปซ่อมเพราะกลัวพัง
อันนี้ ผมจะพยายามค่อยๆนะเดี๋ยวผมจะลองดู มันต้องปรับขาเนี่ยขึ้นไปก่อน
ค่อย
เขาเสียวอะผมบอกก่อนผมตัวผมเองที่ทำนี่ก็เสียวมากนะเพราะน้องเขาบอกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับน้องมาก แต่มันก็วิธีการมันก็ต้องทำอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือต้องปรับเนี่ยขาที่มันต่ำลงไปว่าต่ำกว่า มันถูกกดทับด้วยท่าเนี้ย เนี่ย ท่าเนี้ยเนี่ยลงไปอย่างนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูนะผมก็ค่อยลองดูนะเสียวนิดนึง สำหรับเจ้าของแว่นนะ
ขอไปนั่งดูได้ไหม
นี่ต้องบอกว่ามันมีคุณค่าของเนี้ยแบบว่าของที่มันรักผมเข้าใจว่ามัน
ๆนี่
ผมเป็นคนทำผมยังเกรงเลยเนี่ยจริงๆเพราะว่าเห็นบอกว่าน้องเขารักแว่นอันนี้มากๆแล้วแว่นมันหาไม่ได้แล้วแว่นอันเนี้ย
อืม
นี่ก็อันเนี้ยเนี่ยแว่นเราปรับมาก็เริ่มจะใกล้เคียงความจริงแล้ว อันเนี้ย
ดูออกเลย
ลองดู ดูออกเลยว่ามันดีขึ้นมาก อีกนิดนึง อีกอึดใจหนึ่ง เนี่ยมันเท่าขามันเท่ากันแล้วสองข้างแล้ว ลองใส่ดูว่าทรงมัน มาทางนี้เลยเนี่ยมันใกล้ๆใส่ดูว่าทรง มันใช่ไหมมันลองส่องกระจกดูว่าทรงมันกว้าง มันโอเคไหม เนี่ยทรงขามันตรงแล้วขามันเริ่มตรงแล้วดูว่าทรงมันเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยใส่อยู่ไหม
อ่ะได้ละแต่ว่ามีความรู้สึกว่า มันต้องอันนี้คือความ
เนี่ยที่เราเคยคุยกันทีแรกไงว่าไม่ทรงมันตรงอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าโดยปกติเนี่ย อันนี้มันกลายเป็นว่า มันลงมา
ใช่ทรงเหมือนมันโดนกดทับจนมันเริ่มโค้งใช่ป่ะที่ถามว่ามันตรงอยู่หรือเปล่าตั้งแต่ตอนแรกอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เนี่ยว่ามันทรงแบบมันมีความโค้งอยู่
ใช่มันเหมือนมันตกลงมา ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่ามันไม่ใช่
ผมก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ลองดู
เนี่ย
ไม่ไปง่ายนะอันนี้
อันนั้นเหมือนจะหนาป่ะ
หนามาก ต้องเป็นเกาะ ยังไม่ถึงนะ อีกหน่อย มันยังโค้งๆอยู่นิดนะ
ใช่
มันยังโค้งๆอยู่นิดนะ
ลองสวมไหม
ทำไมมันถึง ก็หนูโค้ง
<laughs> มัน
ขาละหายนะแต่หน้าเลยนะ
เออเนี่ยเออเนี่ยใกล้แค่เคียงแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเอาแค่แบบว่าให้มันกลับมาใส่ได้
เออเนี่ยใส่ได้เนี่ยใส่ได้แต่แบบว่าเดี๋ยวลองนิดหนึ่งนี่ นิดนึงไหม ใช้ครีมอันนั้นอ่ะไปเลยแต่มันทำให้
เป็นรอย
เป็นรอยใช่ อันนั้นอ่ะใช้อันนู้นไปได้เลยอ่ะ โคตรเสี่ยวอ่ะผมเป็นคนทำเองผมยังเสี่ยวเลย เฮ้ยใกล้เคียงมากแล้วเนี่ยนี่ใช้แล้วเนี่ย ใช้แล้วเนี่ยใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากเฮ้ยตรงแล้วตรงแล้วหน้า
ระวัง
ไม่คนละเรื่องกับเมื่อกี้แล้วเออ เฮ้ยโอเคไหม
ไม่ติด
โอเคแล้วล่ะ
ไม่ติดแก้มด้วย
เออ
ถ้าจะปรับความกระ
เดี๋ยวเช็คขาสักน็อตสักหน่อย
ต้องอีกนิดไหมหรือ
เฮ้ยนิดเดียว
ไม่รู้วันนี้ผมไม่รู้พี่เอาตามดุลพินิจพี่นะถ้าพี่ว่าได้แล้วก็คือได้ผมไม่รู้
ไม่ที่บอกว่าถ้าสมมติมันเอ้ยแต่ผมว่ามันใกล้เคียงที่สุดแล้วเนี่ยผมว่า
ผมไม่เถียงช่าง
90% ขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้น
เนี่ยอย่างเงี้ย
ก็พอก็ได้
เนี่ยอาจจะแป้นจมูกเปรี้ยวนิดหน่อยปรับเข้าไปหน่อยอ่ะ เดี๋ยวแป้นจมูกตรงแล้ว
หลวมไหมปรับปลายขาด้วย
อ่ะปรับ ตั้งขาน็อตพอตั้งน็อตเสร็จก็เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหม
โอเคอย่างงี้ก็ใส่ได้ก็โอเคแล้วอะ
เออไหนถ่ายปั๊มพับรวมๆมาหน่อย เออถือว่าโอเคไหม
โอเค
เอออย่างเงี้ย
บอกว่ามันคือพรหมลิขิตพี่จริง
เจ้าของเว้ย
เพราะว่า ผมเอาไปถามร้านแว่น
อืม
เขาบอกกับผมว่า ทำให้ได้นะดัดให้ได้ แต่ไม่รับประกัน
ถูกที่ร้าน
ไอ้คำเนี้ย
เขาไม่เสี่ยงหรอก
คือผมก็เข้าใจนะว่า มันคือผมต้องแบกรับความเสี่ยงเอาเองถ้าผมจะซ่อม
อืม
ใช่ถูก นะ
แต่ก็เลยเก็บไว้ก่อนอ่ะช่างแม่งเก็บไว้ก่อนพอผลสุดท้ายแล้วพอไปเจอพี่
เฮ้ยแม่งโอ แม่งโอว่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยกูต้องเอาไม้พี่เขาทำ
เฮ้ยแม่งได้ว่ะเนี่ยแม่งมันกลับมาเหมือนเดิมเลยเนี่ยตรงแล้วเนี่ยหน้าตรงแล้ว
อืม วางแว่นให้หน่อย ซูมซูมคือเป๊ะ
อีก 5% ทิ้งไปเลยทิ้งไปช่างมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยนี่โอเคแล้วเนี่ยน็อตแล้วผมตายหมดแล้ว
ถ้าจะเอาความแน่นบอกได้นะคะ
เฮ้ยถือว่าโอเคมากเฮ้ยโอเคมาก
สุดยอด
แม่ง เนี่ย
confirm
เออ
จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องแว่นนะผมแนะนำ
แว่นเทพเลยนะ
ร้านนี้ แว่นเทพแว่นก็เทพคนทำแม่งเทพกว่าสุดยอด
เออว่ะแม่งโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยนี่แม่งเก่าๆเลยแว่นน้องแม่งสวยๆกันเลยด้วย
อันนี้ก็เท่อันนี้แนวเขาเรียกอะไรนะ
นี่ดูดิ แม่งหายากนะเลยอะดูดิ
เรียกว่าก็ถึงบอกน้องเขาบอกว่ามีคุณค่าทางจิตใจ
โอ้ อ้าวโอเคเรียบร้อย
ค่ะ
สิว